วิธีประกอบหุ่นนะครับอุปกรณ์ที่เราต้องมีเนี่ยต้องมีฐานก่อน เราใช้เป็นฐาน 2A ครับ 2 ก้อนเนาะโอเคแล้วก็ตัวถุงปอดที่เราแถมให้ไปครับ อันดับแรกเลยเราต้องเอาผิวซิลิโคนที่ศีรษะหุ่นเนี่ยออกมาก่อนนะครับ ก็งัดออกมาได้เลย ปึ๊บโอเค งัดเสร็จแล้วนะครับอันดับต่อไป งัดตัวล็อกหุ่นครับ ที่หัวไหล่ทั้งสองข้างออกมา โอเคงัดออกแล้ว เอา หัวหุ่นเนี่ยใส่เข้าไปครับ แล้วก็ เอาถุงปอดเนี่ยมาพับครับเวลาพับเนี่ยพับตามรอยปะได้เลยครับ เนาะหงายด้านที่เป็นสีขาวเนี่ยขึ้นมาก่อนนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวเซ็นเซอร์ครับที่เวลาเราบีบลมเข้าปอดแล้วแอปมันจะจับได้เพราะฉะนั้นต้องเอา มันขึ้นมาครับจากนั้น กดที่ศีรษะหุ่นครับแล้วก็เชยคางขึ้น เอาปอดใส่ลงไปเลย กดหน้าผากแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็บริเวณที่หูเนี่ยจะมีที่เกี่ยวอยู่แล้วก็เอาถุงเนี่ยเกี่ยวไปได้เลยครับ มีสองข้างก็เกี่ยวทั้งสองข้างเลยครับ แล้วก็ตัวหุ่นนะครับจะมี สายสีขาวๆอยู่ด้านข้างเนาะนี่อันนี้เป็นเซ็นเซอร์ปอดนะครับให้แปะ ไปตรงถุงปอดได้เลยครับ โอเค ปิดหุ่น เนาะจัดใส่สายดีๆหน่อย ปึ๊บ ใส่กลับลงไปคืนนะครับ บริเวณ ผิวหน้าเขาก็จะมี ล็อกมันอยู่ก็ใส่ให้ตรงนะครับ เรียบร้อยครับแล้วก็ รางถ่านจะอยู่ด้านหลังครับ แล้วก็ใช้ถ่าน 2A 2 ก้อนอย่างที่ผมว่าไปใส่เลยครับ โอเคใส่ถ่านเสร็จแล้วจะมีไฟสีแดงกระพริบแบบนี้ครับ สีแดงเนี่ยคือ ตอนเราปั๊มเนี่ยคือเรทต่ำกว่า60ครับผมจะลองกดให้ดูนะ อึ๊บ สังเกตไหมครับตอนนี้จะเห็นไฟสีส้ม ไฟสีส้มเนี่ยคือเรทน้อยกว่า80ครั้งครับ แต่ถ้าเร็วขึ้นมาหน่อย ไฟจะขึ้นเป็นสีเขียว1ดวงสีเขียว1ดวงเนี่ยคือน้อยกว่า100ครั้งครับประมาณ100ครั้งเนาะส่วน ผมปั๊มเร็วขึ้นอีก สีเขียว2ดวงเนี่ยคือเรท120ครับ แล้วแต่ถ้าคือ120 ไฟสีส้มจะกระพริบเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งดวง อันนี้คือ rate เกิน 120 ครับ วิธีจะเป่าลมเข้าปอดนะครับ ให้กดที่หน้าผากหุ่นแล้วก็เชยคางขึ้นเนาะโอเคเพื่อเป็นการเปิดล็อกครับโอเคแล้วก็บีบเข้าไป เห็นไหมครับ อกเขาจะมีการขยับได้จริงๆนะครับ โอเคคราวนี้ถ้าผมไม่กดหน้าผากเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นผมไม่กดหน้าผากนะปล่อยเลยแล้วบีบ เห็นไหมครับ ลมมันจะไม่สามารถเข้าได้ครับโอเค